สวัสดีวันเสาร์ที่สิบสี่นะครับ อันนี้คือเบรมหนึ่งสองห้าครับเพื่อนๆ เบรมนี้นะครับ เราใช้ตัวแร่ภูเขาไฟนะครับ ใส่ไปนะครับ ก็จะช่วยในส่วนของการลดการหลุดร่วง ลดแตกนะครับ แล้วก็ช่วยสร้างชั้นฟิล์มนะครับทำให้ผิวอินทผลัมนะครับ มีความนวลป่องนะครับผลงานจากแร่ภูเขาไฟนะครับเพื่อนๆ เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ เป็นแคลเซียมที่ได้จากแหล่งภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่สวนนะครับจะไม่มีการใช้ปุ๋ย สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แคลเซียมไนเตรตไม่ได้ใช้เลยนะครับ จะใช้ตัวแคลเซียมคาร์บอเนตเท่านั้นนะครับเบรมนะครับ แก้ไขโดยการใช้แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ สามารถช่วยลดการหลุดร่วงได้นะครับ